โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราพาทุกคนกลับมาอยู่กันที่หน้าเว็บของ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกให้ทุกคนกันอีกแล้วนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับลิงก์เข้าเว็บผมก็จะแปะไว้ที่เดิมเลยนะครับทุกคนก็จะแปะไว้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนกดที่ลิงก์มาที่หน้าเว็บของ VIP ได้เลยนะครับ โอเคพอทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดฟรีกันเลยเนาะก็ให้ทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดได้เลยนะครับทุกคน กดเข้าไปเลยนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมก็จะมีช่องกรอกรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับทุกคนก็สำหรับตรงนี้นะผมใครที่เข้าไปดูใหม่ก็สามารถกรอกตามผมได้เหมือนกันนะผมก็สำหรับตรงนี้ให้กรอกตามผมนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP PMTKL9 นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้ไปนะครับ นี่ก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้นะผมเสร็จแล้วให้ ทุกคนนะผมเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนะครับ นี่นะครับผมให้ดูตรงพอยคงเหลือนะครับ ทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมตรงด้านล่างนี้นะครับ ทุกคนก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองนะผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคน สำหรับโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เรามาแจกให้อีกคลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ